โอ้ สวัสดี สวัสดี วันนี้จะมาตัดเล็บให้ใบบุญกันนะ เราจะตัดตอนใบบุญนอน เล็บยาวมาก เล็บโคตรดำเลย เวลาน้องจับตัวผม น้องข่วนเจ็บ ถ้าไม่ตัดตอนนอนนี่คือไม่ให้ตัดเลยนะ เดี๋ยว เล็บโคตรดำเลย ยาวมาก เจ็บนะ เวลาน้องจับแขนผม น้องข่วนเจ็บ ยิ่งไม่ได้สักวัคซีนด้วย กลัวจะเป็นพยาธิ ถ้าได้ออกจากป่าจะพาใบบุญไปสักวัคซีนกันพยัค เหมือนน้องหมาน้องแมว กัน เขาเรียกอะไร บาดพยัคเหรอ ภาษาไทย ที่บ้านผมเขาเรียกสักยากันว้อ กันหมาว้อ อาทิตย์หนึ่งตัดครั้งหนึ่ง เล็บของลิงยาวไวมาก <laughs> ยังอีกข้าง ยังอีกข้าง คือเล็บมืออะ ตัดให้ 2-3 วันก่อนแล้ว แต่ก็ยังยาวอยู่ วันนั้นอะผมไปทำงาน หัวหน้าสั่งผมไปทำงาน แล้วผมขังน้องไว้ในกรง แต่ว่าผมลืมปูผ้าที่พื้นน่ะ เป็นพื้นไม้แข็งๆ อะ ลืมปูให้น้อง ปรากฏว่า คือผ้าวันนั้นอะผมเอาออกมาซัก ก็เลยไม่ได้ปู ผมไม่รู้ว่าพื้นอะมันมีเสี้ยน มันมีเสี้ยนไม้ มันซามาก คือมันเป็นพื้นไม้ด้านๆ อะ แล้วก็ขังน้องไว้ในกรงแหละ แต่พอเอาออกมานะ น้องคือแบบเจ็บตีน เห็นไหม เป็นแผลวันเดียวเอง คือวันนั้นนะมาอยู่กับผม คือแบบ ผมก็งงว่าไม่กระโดดไปไหนเลย ไม่กระโดด ไม่เล่นเลย ผมก็งง แล้วก็เดินขาหน้าสองขาก็ <laughs> ผมก็งงว่าทำไมต้องยกขาด้วย ผมมาดูตีน โอ้โห แดงเลย แต่หายเร็วมาก เป็นแค่วันเดียวนะ เป็นแค่ตอนเย็นนั้นวันเดียว ตื่นเช้ามาคือหายเลย ผมเอาวาสลีน วาสลีนอะ วาสลีนเหรอ ของเด็กอะ ที่ทาก้นเด็กอะ เอาทาให้ ตื่นเช้ามาคือดีเลย กระโดดเล่นได้เลย เป็นทั้งสองข้างเลย หายแล้ว เห็นไหม นี่คือแผลเก่า มันตกเกล็ดละ มันหายแล้ว <laughs> นอน อาบน้ำเสร็จ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย